หนูยังไม่แพ้คดีนะคะ ที่หนูไลฟ์สดเขาก็มาไปลงทำให้คนเข้าใจผิดว่าหนูแพ้ถูกค่ะถ้า TikTok คุณมีแต่คลิปด่าเราใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยเอาไปสืบวันนั้นเลยว่าเป็นใครวันนั้นหนูพูดถึงในศาลหนูเป็นยังไงบ้างหนูไม่ได้ติดคุกแต่อย่างใดไม่ได้โดนใส่กุญแจมือแต่อย่างใดนะคะร้องไห้เพราะว่าหนูดีใจที่ทำที่ไม่รู้จักช่วยเราหนูดีใจที่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะก็มีพี่ทนายเก่งมีอาจารย์ประจักษ์ชัยมีพี่หนูไม่ได้พูดเลยดีนะคะแต่ก็มีที่ไม่หวังซึ่งตัดเป็นท่อนๆยาวก็เลยทำให้คนเขาเราแพ้คดียืนยันนะคะว่าหนูไม่ได้แพ้คดีตอนนี้ก็ในขั้นตอนการสิบเก้าเมื่อกี้นี้นะคะสิบเก้าเมษายนก็คือไปยื่นว่าปฏิเสธปฏิเสธข้อกล่าวหาก็ว่าเราไม่ได้ทำผิดอย่างที่เขากล่าวอ้างเราไปก็คือวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ใช่ค่ะก็จะมีนัดสืบแรก
ในนัดสืบพยานเราจะมีพี่หนุ่มกรรชัยทนายเก่งเห็นทนายเก่งบอกว่าจะมีพี่หนุ่มกรรชัยและทนายเกิดผลมาเป็นพยานด้วยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะเห็นพี่ทนายเก่งบอกว่าคนที่รู้เห็นด้วยก็น่าจะเป็นพี่พี่หนุ่มกรรชัยพี่ทนายเก่งก็บอกคดีมันก็แรงอะไรมากถึงขั้นแบบต้องตกใจหรือว่ากลัวอะไรอีกแล้วไม่ว่ามันผลมันจะแพ้หรือชนะอย่างน้อยก็ได้สู้เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเฮ้ยเราก็มีศักดิ์ศรีนะเราก็เป็นคนเหมือนกันนะหนูเห็นตั้งตั้งนานแล้วตั้งแต่หนูไปออกรายการโหนกระแสมาเลยก็มีช่องนี้ขึ้นมาหนูก็ดูตลอดเพราะว่าให้คนด่าเราตลอดแต่หนูก็ปล่อยผ่านนะคะหนูก็แบบคิดว่าไม่ไปฟ้องไม่ไปอะไรหรอกคิด เอฟ ซี หรือเปล่าที่เขาเอ่อเอ็นต่างอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยปล่อยผ่านมาแต่มีวันหนึ่งไปหนูขายของช่องนี้ก็มาเม้นหนูว่าแบบสินค้าหนูไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้จำได้ว่าช่องนี้แหละลงลงแต่หายหนูก็เลยว่าหนูไม่เชื่อว่าคุณใช้สินค้าของหนูหนูไม่เชื่อว่าคุณจะมาอุดหนุนสินค้าของหนูเพราะว่าในหน้า TikTok คุณมีแต่คลิปด่าเราใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยเอาไปสืบวันนั้นเลยว่าเป็นใครก็เลยรู้เลยค่ะว่า เป็นใครหนูก็เลยแจ้งความไว้แล้วเมื่อวันที่สิบเก้าอีกที่หนูไลฟ์สดเขาก็มา ไปลงทำให้คนเข้าใจผิดว่าหนูแพ้ คุกค่ะด่าหนูในในคลิปนั้นนะคะเยอะมาก หลายคนบอกว่าน้องเอ๋ทำไมไม่ฟ้องบ้าง หนูก็อยากบอกทุกคนนะ คนที่เขาไปเม้นบางทีเขาไม่ได้รับรู้ เขาไม่ได้รู้ว่าเราเป็นยังไงหนูจะไม่ฟ้องถึงหนูจะไม่ อ่า ไม่สนใจหรือว่า แต่บางทีหนูเข้าไปอ่านหนูก็สะเทือนใจนะคะถ้าทุกคนดูในไลฟ์สดหนูจะเข้าใจว่าสิ่งที่หนูพูดคืออะไรแต่ว่ามันมี คนที่ตัดคลิปเราไปลง TikTok ให้ทุกคนเข้าใจ ตัดเฉพาะคำพูดเราไม่ได้ตัดไปหมดก็เลยทุกคนก็เลยเข้าใจผิดค่ะว่า ถูกแล้ว หนูก็อยากบอกทุกคนเหมือนกันนะคะว่า ถ้าหนูไม่สุดจริงๆหนูจะไม่พูดเลยทุกคนจะไม่รู้เลยว่า เบื้องหน้าของโซเชียลกับเบื้องหลัง เป็นยังไงเหมือน TikTok ปลอมเหมือนแบบนี้เหมือนกัน หยุดได้ไหมหยุดทำร้ายเราได้ไหม คือถ้าเราจะปล่อยผ่าน คือเราเสียหายมากหนูอดทนอดทนมากคนไม่รู้ว่าเบื้องหลังหนูโดนอะไรบ้าง